ฮะ
โอ้
แม่น
คือห่อนผิดปกติอยู่นอกบ้าน
ทีมงานบั้งไฟแสนโชคอนันต์แม่นบ่โชคอนันต์
นั่นนั่นนั่นขวานึงนั่นขวาอยู่มังตีนนั่น
นายกมายางคอย
เห็นป่ะ ขวาอยู่มังตีนนั่นตัวน่ะ
แม่นโชคอนันต์บ่ครับ
ของเลย
โชคอนันต์บ่
ครับ ของเลย
ไฟแสนโชคอนันต์พี่น้องโชคอนันต์เป็นบั้งไฟแสนขนาดทอหาเนาะ
หมุนดัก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 มาทางนี่
อย่าบอก ลงแล้วลงแล้วแต่ว่าห่าง
ครับทีมงานของไอซิลอยนะครับการตลาดครับควบคู่กับการผูกล็อกหางครับ ฟังขวามือหน้าที่ของหนุ่มโพดงามครับ หนุ่มโพดงามบวกเสียกอบตังลุย
ซื้อหน่อย สี่สิบห้าเก้าสิบ
สี่สิบห้าเก้าสิบ
สี่สิบห้าเก้าสิบไอ้ซื้อหน่อยบวกสามก้อนเสา
สี่สิบห้าเก้าสิบ
ไอ้คือเลยกว่าสามก้อนเสาแต่เป็นโชคอนันต์ค่ะ
ครับสี่สิบห้าเก้าสิบ
สูงอยู่เด้นี่
ทีมงานของไอซีลอย
สูงอยู่เด้สี่สิบห้าเก้าสิบ
ครับเลขออกแล้วการตลาดออกแล้ว
ได้ดีบ่
สี่สิบห้าเก้าสิบ
ล่าสุดก็ได้สามร้อยกว่ามันจุดอยู่อ่อนใส่บุญสายสามลูกแรก
นี่นี่บ่
ฟัง
ช่วงนั้นนี่บ่
ขวามือ เข่าฐานครับทีมงานของหนุ่มโพนงามครับ
สี่สิบห้าเก้าสิบ เปิดราคามาสี่สิบห้าเก้าสิบครับพี่น้อง
บอกกันเด้อนั่งอยู่นี่รอกันแน่นี่
หมวกอีกแล้ว
ถอดหมวกเลย
ถอดหมวกแล้ว
โอ้ถอดเกิบถอดหมวกแล้วบ่บังเนี่ย
บั้งไฟโชคอนันต์ถอดหอดหมวกถอดหอดรองเท้า
ถอดหมวก ถอดหมวกแล้วทีนี้ถอดถอดเกิบถอดหมวก โอ้ถอดหมวกแล้ว <laughs> ถอดหมวกแล้ว <laughs> ถอดหมวกเตะเกิบบอก <laughs> เกือบกระเตะออกหมวกกระเตะออกแล้ว <laughs> เพิ่นแหกให้ของเพิ่นแล้วเด้ <laughs> แหก <laughs> แหกแล้ว <laughs> อืม ทีมงานกำลังตกแต่งบั้งไฟเนาะแต่งให้สวยแต่งให้งามนะพี่น้อง มัดหางซอยกันเนาะทีมงานโชคอนันต์ โชคอนันต์
ครับทีมงานของลุงโพธิ์งามบัวเสียบกอบฟังลุยครับขยับเลยครับ ขยับเลยนั่นกับทำเวลานะครับ ฟังนี้หลังจาก
ไอ้ซื้อหลอย หรือว่าโชคอนันต์ บวกสามก้อนเสา
อ้ายซื้อหลุย
ผลงานจะเป็นยังไงต้องติดตาม
บวกสามก้อนเสา หลายซื้อเขาเสียไฟบางเดียว
มาผีเด้มาใส่เด้
ทีมงานใส่ต่อแล้วเนาะสอดต่อใส่ต่อแล้ว
เออนี่ละนี่ละนี่ละเอาเลย
เอาพอดีล็อก ถูกต้องแล้วครับ
เออเอานี่ล็อกเลยบัตรล็อกเลยล็อกเลย
งามแล้วงามแล้ว
ละพอดีแล้ว
อ่าลงผลงานนะครับเชิญเลยครับเชิญเลย เชิญออกมาครับลงผลงาน หลังจากไอ้ซื้อหลอย บวกสามก้อนเสาเป็นเทพยาดา เตรียมเลยนะครับ
อืม แบกไฟขึ้นโน้นมาอีกบังหนึ่งเหรอพี่น้องเนาะ ไฟแสน มาอีกแล้วบังหนึ่งเทพอย่างนี้
ครับทีมงานของลุงพลงามครับขอฐานเด้อ
เทพ
ทำเวลานะครับ
ค่ายังครับเนี่ย
จำชื่อเจ้าของได้เลยเนาะเนาะ
นม นมพ้นงามบ่เนี่ย
จำชื่อมันได้เด้อ
ฐานนี่กำลังติขึ้นเนาะนมพ้นงามกำลังติขึ้นฐานพอดีพี่น้องเนาะ นมพ้นงาม
หลังจากโชคอนันต์จุด
มาต่อด้วยบั้งนี้เนาะพี่น้องหลังจาก ฐานที่หนึ่งจุดเนาะ หนุ่มพลงามต่อเลยตอนนี้ดึงขึ้นฐานอยู่เนาะ หนุ่มพลงาม จุดอยู่งานบุญบั้งไฟบ้านมะรีเนาะพี่น้องบ้านมะหรี้ ตำบล ภูเงินอำเภอเสลภูมิเนาะ
เป็นบุญบั้งไฟงาม
อืม ช่วงนี้มันแดดร้อนอยู่ แดดบ่ายแดดบ่ายหนึ่งบ่ายโมงบ่ายสองร้อนเนาะ อากาศร้อนร้อน
ช่องใดได้เบิ่ง
อืม จักบ่รู้ ยูทูบเบอร์ก็มี อืม หลาย
แสงซิ่งธุรกิจ
หึ
ลงมาแล้วเดะ
หึมาแล้วบ่ ทีมงานลงมาแล้วบ่ มีมีไฟล่าสุดบ่ครับ มีไฟล่าสุดบ่
ไอ้ล่าสุดอยู่ ห้องกระสัง ห้องสัง ห้องสัง
อาทิตย์อาทิตย์มันบ่ครับ
แม่นแม่น
เท่าไหร่ครับไฟล่าสุดเท่าไหร่ครับไฟล่าสุด โอ้สาวอีสานไม่ธรรมดาเด้
สุดยอด
เออ
มื้อนี้ถอดหมวกว่าซั้นเพิ่นว่า
เพิ่นถอดหมวกเด้เพิ่นตีเกิบเข้าป่าแล้ว
แม่น ตีเกิบเข้าป่าถอดหมวกแล้ว รอลุ้นจ้าว่าสิได้คือว่าบ่
นะพี่น้องก็ขยับขยายออกนะครับขยับขยายออก
ทีมงานกำลังลงมาจากฐาน จ่งไว้ผู้เดียวคือต่อปลั๊กไฟจ้า
โอ้แดดร้อนๆอาน้ำเป็นเจี๊ยบเด้อนาถามพี่น้อง นะ
สี่สิบห้าเก้าสิบนะครับทีมงานของนายซิลย
สี่ สี่สิบห้าเก้าสิบเนาะ
หรือว่าโชคอนันต์ หนึ่งในอึงไข่ บังที่สอง
เออ หนึ่งในอึ่งไข่เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ พี่หลุยไปเห็นตักแต่ไปไหวฮอดฐานบัตร
เอาให้สี่ร้อยห้าสิบเด้อบังนี่เด้อ โชคอันนั้นสมซื่อเนาะ มีแต่โชคเนาะ ขอสี่ร้อยห้าสิบเด้อบังนี่ เอามันหมานมันหมานมามาลุ้นกันพี่น้องบ่าย ทีมงานออกจากฐานแล้วมาสายสาร
จะได้เกิดหรือว่าบ่ได้เกิดกับบังนี่ละที่หลุยเอ้ย
โชค โอ้ ไปแค่บาทนี่คือไปสั้นบาท ไปสั้นบาท อาดคนอุ้มรุมไปบัดเดียวเลย องศาบ่ได้เนาะ องศาบ่ได้พี่น้อง องศาคือตัวแปรเนาะ องศาคือตัวแปร ไปน้ำกันอุ่นๆเลยบัดกับควร
ก็เบรกเลย
องศาคือตัวแปรเนาะพี่น้องเนาะบั้งไฟก็ได้เนาะ อืม ไปเรื่อยไปไหม องศาคือตัวแปร อ๋อเบิ่งบั้งไฟต่อเนาะไป ออกจากควนแล้วเนาะโอ้ยควนหลายคักพี่น้องเอ้ย ทายสองบั้งแล้วยังบ่ถึก
ครับหางขาดแล้วเล่าเคเด้อ ครับเป็นบั้งไฟหางมันขาดนะครับ
อืมไฟหางขาดบ่บ่า
แล้วก็เล่าขีดเคเกิดตัวมาหามองกึ่งขาวบางๆครับ เที่ยวหักเที่ยวเกียดเด้อหางมัน มองเล่าก็เป็นผู้สีเกียดได้ครับบาดนี้ ทำทาสีอยากนอนอยู่แต่องศา บอกไปงามเด้อ
องศาไม่สวย เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ทำพ่อก็เอาไปไผ่หวานเห็ดหางเนาะ ถ้าเกียดออกได้เลยครับ กำลังได้ร้อยแปดสิบครับเป็นร่องนะครับเป็นร่องครับ
ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปเนาะพี่น้อง
ปลายหางขาดหน่อยนึง เดี๋ยวมันจะมีลายขาวหน่อยๆนะครับเมฆลายขาวหน่อยๆฟังซ้ายก่อนในทางฝั่งขวาในจุดบางๆนะครับ หางจะสูงขึ้นไปครับ กำลังได้สองร้อยห้าคะแนน มาขนาดหักยังมาขวางได้เสยอยู่วะอย่าดอกได้เสยนะครับ
สอง สองร้อยห้าคะแนนผ่านไป
แต่ว่ากับองศากับองศาพอๆนะครับเบิ่งแล้วระดับพอๆเด้อ ระดับไม่พอครับ
ระดับไม่พอ
กำลังสิมาหาเส้นทางขาวที่อยู่เหนือก้อนขาวครับ ตกนะครับ
ไฟปลายหางขาดพี่น้องไฟบัง
เอามาหาก้อนขาวขาว อีเพิ่นอีเพิ่นลงมานี่ครับแพ้นะครับแพ้ท่าน
แพ้เต็มเต็มแล้วไฟบังนี่เนาะ
ยกไม่ขึ้นครับระดับไม่พอ ครับทิศทางก็จากที่บางสูงแน่นะครับ ยังทำเวลาครับ ตามลงมา ตึง สองร้อยหกสิบห้าคะแนน
สองร้อยหกสิบห้าคะแนนพี่น้องออกมาแล้วเนาะเวลา
สวยงาม ครับ